สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้อากาศร้อนร้อนก็เลยพากันหลบจากในบ้านมาเล่นอยู่ทุ่งนา
เนี่ยลงมาเล่นน้ำกับน้องกวนนะน้องกวนอยากตีตั้งแต่ไต่น้ำน้องกวนอยากมันเล่นผู้เดียวมันเป็นตาย้าน
ชายจ่อยร้อนหลายก็เลยขอแม่ลงไปเล่นน้ำ ของมักของเขาล่ะน้ำกับเด็กน้อยนี่ แต่ต้องระวังอย่างใกล้ชิดเด้อเพื่อนเพื่อน โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม แล้วก็ประกอบกับหน้าร้อน เด็กน้อยน้อยอาจจะชวนกันไปเล่นน้ำได้ เขาอาจจะคิดว่าน้ำตื้นตื้นบ่เป็นหยังดอก แต่ที่จริงแล้วน้ำตื้นตื้นก็สามารถที่จะจมได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลบุตรหลานของเราอย่างใกล้ชิด ชายจ่อยก็เล่นน้ำคลายร้อนอย่างสนุกสนาน ส่วนพี่นั่นก็ได้เบ็ดมาใหม่ก็เลยลองมาซิดเบ็ดว่าซั้นว่า
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
<laughs> ได้กี่ตัวแล้ว
ปลาเหรอ
อืมจระเข้อะสรุปได้ไหมปลา
ยังไม่ได้สักตัว
ผู้เป็นพี่ก็นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ปลาก็บ่ลงมากินเหยื่อสักที ส่วนชายจ่อยนั้นก็สนุกสนานกับการเล่นน้ำ บ่มีท่าทีว่าจะขึ้นจากน้ำง่ายง่ายเลยเพื่อนเพื่อน
โค โคโตโซโซโกกระโดดขยะขยโย
บรรยากาศสวนยามแล้งก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้าเพื่อนเพื่อน ต้นไม้หลายชนิดก็แห้งเหี่ยว แต่ว่าต้นไม้หลายชนิดก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ยายพันปลูกตะไคร้ปลูกข่าไว้รอบสระ อันนี้เขาปรับตัวได้ดีเลยทีเดียว หน้าแล้งเขาก็บ่เป็นหยังเพื่อนเพื่อน เขาก็ยังดูเขียวเขียวอยู่ แต่ว่าไปเบิ่งที่ต้นกล้วยปลูกไว้รอบสระ ต้นกล้วยตอนนี้เริ่มที่จะแห้งเหี่ยว บางต้นก็ตายไปแล้ว แต่ก็มีส่วนใหญ่ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่เพื่อนเพื่อน แต่ว่าลูกเขาหรือปลีเขาที่ออกมาก็จะเป็นน้อยน้อย เพราะว่าเขาได้รับน้ำบ่เพียงพอ หน้าแล้งเนาะเพื่อนเพื่อน ฝนก็บ่มีดีเท่าใดแล้วที่เขายังสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้อยู่ ตอนนี้ก็รอแค่ให้ฝนมาเร็วเร็วเพื่อที่ต้นไม้เราจะได้เจริญเติบโตต่อไป ใกล้เถียงนายายก็จะปลูกต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีหรือต้นก้ามปูไว้ ต้นไม้ต้นนี้เขาจะใหญ่เร็วเพื่อนเพื่อน แผ่กิ่งก้านสาขาให้เราได้อยู่ได้อาศัยเป็นร่มเป็นเงาให้เราเวลาเรามานา นอนอยู่ใต้ต้นไม้นี่ก็เย็นดีเพื่อนเพื่อน เมื่อถึงช่วงที่เขาผลัดใบเนาะเพื่อนเพื่อน เขาก็จะใบร่วงหล่นลงมา นางก็มาเอาใบไม้ตรงนี้ล่ะมาเฮ็ดปุ๋ยหรือว่าเฮ็ดเป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้ ยายเห็นลมเย็นเย็นยายก็เลยเอาสาดมาปูนอนเล่นอยู่ใต้ร่มไม้ ชายจ่อยนั่นก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานโดดน้ำตามตามอยู่ ส่วนพี่สาวนั่นก็นั่งตกปลาต่อไป แต่ว่าบ่ได้ปลาจักโตเลยเพื่อนๆ สงสัยปลาคงจะหายไปหมดแล้ว มื้อนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศสวนพอเพียงยายพันในหน้าแล้ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า